สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำแกงแดงไก่ใส่ฟักค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ พี่กาญจน์ขอไปต้มเลือดไก่ก่อนนะคะ ซื้อมา2ก้อน ต้มเสร็จสรรพเรียบร้อยก็พักไว้ให้เย็นก่อนเดี๋ยวค่อยหั่น ต่อมานะคะ เราก็มาดูกะทิกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเพื่อที่จะทำการเคี่ยวกะทินะคะ พี่กาญจน์ใช้กะทิสดนะคะ 1 กิโลกรัมค่ะ จัดการใส่หม้อนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เดือด เดี๋ยวเราจะเอาหัวกะทินะคะ ไปผัดพริกแกงค่ะ มาเดือดเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะพร้อมที่จะทำแกงแดงไก่ใส่ฟักค่ะเพื่อนๆ พี่กาญจน์มีสูตรเพิ่มเติมรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูอร่อยๆ วันนี้จัดไก่แบบจัดเต็มเลยค่ะนะคะ ไก่สะโพกไก่ค่ะ 1 กิโลกรัมนะคะ หั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องในไก่นะคะ ครึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็เลือดไก่2ก้อนนะคะ หั่นเรียบร้อย ต่อมานะคะ เป็นฟักค่ะ ฟักการใช้ 1 กิโลกรัมนะคะ หั่นหนาๆค่ะ เวลาแกงจะได้ไม่เละ พริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดนะคะ 200 กรัมค่ะ น้ำปลานะคะ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใบโหระพา 1 ถ้วยค่ะ จากสวนของเราเองใบจะเล็กหน่อย พริกเขียวแดงนะคะ 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดสัก 20 ใบค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เราก็จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ช้อนหัวกะทิใส่ลงไปในกระทะนะคะ พอเดือดได้ที่เราก็เอาพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงคั่วลงผัดได้เลยค่ะ ผัดพริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดนะคะ ให้สุกหอมนะคะ เราก็จะสังเกตดูนะคะ พอน้ำกะทิเขางวดเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ช้อนหัวกะทิใส่ลงไปอีก หัวกะทินะคะ เขาจะเกิดความมันนะคะ แล้วก็จะทำให้พริกแกงของเราขึ้นเงาสีสวยงามนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันลงไปช่วยด้วย เราใส่หัวกะทิแทนนะคะ พอเขาแห้งเราก็ใส่หัวกะทิลงไป ช้อนหัวกะทินะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวพอ พริกแกงเขาขึ้นเงานะคะ แล้วก็มีความมันขึ้นมาเนี่ย เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ แล้วก็จัดการผัดเลยค่ะ เราจะผัดให้ไก่เขา เซตตัวนะคะ ไม่ต้องสุกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในหม้อ กะทิของเรานะคะ ถ้าแห้งเราก็ใส่กะทิลงไปเพิ่มค่ะ ให้เขาเซตตัวนิดนึง พอเขาตึงๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกใส่ลงไปในหม้อนะคะเพื่อนๆ ส่วน ตับไก่กับเลือดเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปตอนนี้ เดี๋ยวเรา พลิกไปพลิกมาตับเขาจะเละไม่น่าทาน เรารอให้เนื้อไก่เขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้ตะหลิวค่อยๆกลับนะคะ กลิ่นพริกแกงของเราก็หอมฉุยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่สุกนะคะ พอเซตตัวได้ที่แล้วก็ตักใส่หม้อกะทิของเราที่เราเคี่ยวไว้เมื่อครู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแกงที่ติดกระทะเราก็เอากะทิเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ คั่วๆแล้วก็ ล้างกระทะไปในตัว อร่อยสุดๆ พยายามขูดออกมาให้หมดนะคะ ถ้าไม่หมดเราก็ใช้น้ำกะทิ คั่วๆในกระทะนะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ เราก็ใส่ตับไก่ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราไม่ต้องคนนะคะ เพียงแต่ให้เขาจมค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปนะคะ น้ำปลาค่ะ ซอสผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ฟักลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราใส่ฟัก หมดแล้วเราก็ปิดฝาไว้ให้เขาเดือดนะคะ แกงฟักนี่เราทานกับข้าวสวยหรือว่าจะเป็นขนมจีนก็ได้นะคะเพื่อนๆ บางบ้านก็เป็นแบบ แกงไก่ ทานกับขนมจีนนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอเขาเดือดค่ะ เมื่อเขาเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่เลือดไก่ที่เราต้มไว้ลงไปนะคะ แล้วก็คุยๆให้เขาจม น้ำแกงนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้อีกหนึ่งรอบค่ะ รอให้เขาเดือดอีกสักครู่นะคะ ถ้ามีฟองนะคะ เราก็ช้อนฟองออกค่ะ ก็ช้อนฟองออกนะคะ น้ำแกงเขาก็จะได้น่าทานนะคะ เพื่อนๆก็ช้อนฟองออก แต่ก็ใกล้สุกแล้วด้วยค่ะแฟงก็สุกแล้ว เราก็ใส่พริกเขียวแดงของเราลงไปนะคะ ถ้าบ้านของเพื่อนๆมีพริกอ่อนก็ใส่พริกอ่อนเขียวแดงนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป พอดีวันนี้พี่การมีพริกจินดา เลยใส่พริกจินดาแทน แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ เราก็เอาทัพพีนะคะ กดให้ใบโหระพาเขาจมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ฟักก็สุกได้ที่เลยค่ะ โห น่าทานสุดๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักใส่ ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการความเผ็ด เราก็สามารถเติมพริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดลงไปได้นะคะ พี่การเอารสกลางๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงแดงไก่ใส่ฟักของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ